สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ เคลื่อนไหว ถึงสรพงษ์ นกจริยาเคลื่อนไหว หลังรู้ข่าวนักแสดงรุ่นพี่ สรพงศ์ ชาตรีป่วยหนัก เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ เอก สรพงศ์ ชาตรี นักแสดงชาย ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง เริ่มจากการเป็นนักแสดงตัวประกอบ จนกระทั่งเป็นพระเอก โด่งดัง ปัจจุบันสรพงษ์หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง ไม่เห็นหน้าทางจอทีวี แทบจะไม่ได้ยินข่าวคราวเลยก็ว่าได้ จนกระทั่งมีข่าวลือออกมาหนาหูว่าสรพงษ์นั้นกำลังป่วยหนัก ทำเอาแฟนๆ อดเป็นห่วงไม่ได้ ก่อนหน้านี้ คุณพรพรพิมล มั่นฤทัย อัปเดตอาการล่าสุดของสรพงษ์ โดยเผยว่าสรพงษ์ป่วยเป็นมะเร็งสมองเมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนที่แล้ว ตนเดินทางไปเยี่ยม พบว่าสรพงษ์ปกติดีไม่ทรุดแต่อย่างใด ส่วนเรื่องที่ไม่บอกใครก็เพราะไม่ต้องการให้ใครมาเป็นห่วงตัวเอง ล่าสุดทางด้านนกจริยาเผยถึงสรพงศ์ ชาตรีหลังป่วย เพิ่งทราบข่าวตกใจ แต่เขาเป็นคนที่ดูแลสุขภาพดีมาโดยตลอด ทำบุญทำความดีช่วยเหลือคน เราเชื่อว่าสุขภาพของพี่เอกจะต้องดีขึ้นในเร็ววัน ส่วนเราขอส่งกำลังใจให้พี่เอก คิดถึง รักและเป็นห่วงมากๆ เชื่อมั่นว่าพี่เอกจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ